สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พลาจะมาทำปลากระพงย่างในโอเว่นนะคะปลากระพงเผาหรืออบนั่นแหละค่ะนะคะ ตอนนี้ก็ตัวนี้ประมาณกิโลหนึ่งนะคะทุกคนก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยจากร้านนะคะพลาก็จะมาทำการยัดไส้ปลานะคะ ก็มีอะไรคือพลาก็จะมีตะไคร้นะคะ ตะไคร้นะคะแล้วก็มีข่า และมีใบมะกรูดนะคะ เครื่องยัดพุงปลาพอล่านะคะ ตะไคร้เยอะเลยนะคะ เยอะไป <laughs> ไม่ใส่ให้หมดเลยค่ะ ได้ออกมาแล้วเนาะจะได้หอมๆดับคาว ก็จะมีใบมะกรูดก็แช่เย็นนะคะ แช่แข็งทุกอย่างแช่แข็งค่ะทุกคน ก็มีกระเทียมกับหอมนะคะ เพื่อยัดไส้ปลา ยัดเลยค่ะใบมะกรูดนะคะ ใส่เข้าไปเยอะๆนะคะ ตะไคร้ข่า เครื่องแน่นๆค่ะทำออกมาเลยหอมอร่อย กระเทียมก็ทุบบุบๆนะคะ พอบุบๆเนี่ยค่ะ ยังไม่ใส่หัวหอมล้นแล้วค่ะ ใส่เข้าไปเลยค่ะทุกคน ล้นเลยเนาะ เตรียมถาดนะคะ ใส่ก่อนเตรียมถาดก็ แรปด้วยฟอยล์นะคะ กัน น้ำปลาหยดลงเลอะนะคะ เตรียมฟอยล์ไว้ห่อปลาอีกรอบนะคะ ไปเลยค่ะ พอล้นก็ใส่ข้างนอกนะคะ เดี๋ยวก็อบเข้ากันนั่นเลยค่ะ ตอนนี้ก็โรยเกลือนะคะ เดี๋ยวเวลาเขาร้อนเกลือก็ละลายเองนะคะ พริกไทยดำค่ะ นั้นก็เตรียมห่อปลาเลยนะคะทุกคน ไม่ต้องหนานะคะ บางๆประมาณนี้แหละ ก็โปะไปอีกชั้นหนึ่งนะคะเรียบร้อยค่ะ เข้าเตาอบเลยนะคะทุกคน ทุกคนปลาก็สุกแล้วนะคะดูสิหอมหอมทุกคนดูสิ ปลากระพงนะคะ จัดจานเสิร์ฟกินกับผักสลัดขนมจีนน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะพระราจัดนะคะ ค่ะทุกคนปลากระพงอบนะคะทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ผักสลัดจากสวนหลังบ้านนะคะ ขนมจีนค่ะมาห่อเมี่ยงปลากับพอล่านะคะทุกคน วันนี้พอล่าก็จัดแบบนี้เลยนะคะไม่ได้ทานโชว์นานแล้วนะคะพักนี้พอล่าก็ไม่ค่อยขยันค่ะทุกคนนะคะ เนี่ยมาทานปลากระพงกับพอล่าตัวใหญ่ๆนะคะหอมๆนะคะอบนุ่มๆนะคะทุกคนนะคะ อบอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะเขาจะอร่อยมากเลยเลยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะมาทานปลากระพงเผากับพอล่านะคะ ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ